สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊กนะคะ มีรถมาแนะนำให้หนึ่งคันค่ะ เป็น Honda Accord ตัว Gen แปด นะคะ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบสาม ค่ะ มาพร้อมคู่มือและอุปกรณ์ที่รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ เราลองมาดูภายในกันค่ะ ซึ่งคันนี้เป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ มาพร้อมด้วยพวงมาลัยฟังก์ชัน และ Cruise control กล้องมองหลังพร้อมใช้งานค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหา Accord Gen แปด อยู่ ซึ่งมองแล้วว่าตัวนี้ได้ตอบโจทย์มากค่ะ สภาพภายนอกและภายในค่อนข้างอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีตำหนิการใช้งานเลยค่ะ ภายในค่อนข้างกว้างในกลุ่มรถผู้บริหาร ซึ่งเป็นอีกคันที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากค่ะคันนี้ ไมล์ค่อนข้างอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลค่ะ ส่วนภายในสภาพห้องเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น็อตไม่มีขยับ ได้รถเดิมบาง สภาพไร้ที่ติเลยค่ะคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊กกันด้วยนะคะ